สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาจับประเด็นสำคัญแล้วก็ฟันธงฟันฉับในคู่ของวันอาทิตย์นะครับ ที่มีบรรดาทีมใหญ่ลงสนามกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ลิเวอร์พูลเชลซี ลงสนามในวันอาทิตย์นะครับ แล้วยังมีติ่งวันจันทร์ด้วยนะครับ Monday Night Leicester ทำศึก นะฮะสำหรับในค่ำคืนวันจันทร์เดี๋ยวคลิปนี้เรามาจับประเด็นร่วมกัน รวมถึงการฟันฉับและก็ความน่าจะเป็น ว่า จะไปในทิศทางใดนะครับในแต่ละคู่ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First Pen ก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เวสต์ลอนดอนดาร์บี้ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซี ถ้าเป็นเวสต์ลอนดอนนะครับหรือว่าทางฝั่ง ตะวันตกของลอนดอนเนี่ยก็จะมีทีมเบรนท์ฟอร์ดเชลซี คิว พี อาร์ มีฟูลแลมนะครับเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีวางตัวอยู่ไม่ห่างกัน คือค่อนข้างใกล้กันนะครับก็นั่งรถเมล์ได้นั่งรถไฟใต้ดินได้นะครับแต่ว่าเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ เกมนี้แน่นอนครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาคือโอเคการทำงานของวิซ่าเอมบูโมนะครับสองตัวรุกที่ต้องการทำเขาเรียกว่าทำลายสถิติ ของอีวานโทนี่นะครับที่เคยทำเอาไว้ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับที่โทนี่เนี่ยยิง ยี่สิบ ประตูในซีซั่นนั้น ส่วนเอมบูโมตอนนี้ยิงไปแล้วสิบหกนะครับให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดนะส่วนทางด้านของวิซ่ายิงไปแล้วสิบสี่ สองคนนี้ถือว่าเป็นเสาหลักให้กับทีมนะครับแต่ทีนี้การเจอกับเชลซีในเวลานี้ต้องถือว่าก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับการเก็บสามแต้มในบ้านเพราะว่าถ้าวัดจากความมุ่งมั่นของเชลซีแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเชลซีเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความกระหายมากกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดพอสมควรเพราะว่าเกมล่าสุดที่เชลซีชนะสเปอร์ได้มันแสดงเห็นถึง ความต้องการของเชลซีแหละว่าพวกเขาต้องการที่จะจบ ในพื้นที่ที่สามารถไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ไม่เอาแล้วนะครับสำหรับยูโรปาลีกไม่เอาละคอนเฟอเรนซ์เบื่อแล้วนะฮะต้องการจะกลับไปยืนอยู่ในจุดที่เคยยืนนะครับนั่นคือการเป็นทีมในระดับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับการจัดตัวของเชลซีก็จะเป็นชุดเดิมๆเลยนะครับมีโคพาเมอร์เป็นเสาหลักและก็แน่นอนการที่โคพาเมอร์เขามี นิโคลัสแจ็กสันอยู่ข้างหน้าชัดเจนเลยว่าโคพาเมอร์นั้นมีความสุขในการเล่นมาก นะครับเช่นกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยรู้เลยว่าการมีแจ็กสันกับไม่มีแจ็กสันมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มีดีกว่าไม่มี ส่วนจะมีกองหน้าคนใหม่ไหมซีซั่นหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงซัมเมอร์แต่แจ็กสันในเกมล่าสุดที่เจอกับทางสเปอร์นั้นก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเกมนัดนี้เชลซีมาแบบเต็มที่พวกเขามีความกระหายเป็นอย่างมากแล้วต้องการที่จะได้แต้มนะครับคือถ้าไม่ชนะก็อย่าแพ้ได้หนึ่งคะแนนก็ถือว่ายอดเยี่ยมเพราะว่าในการออกมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนั้นยากเสมอเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านตัวเองอยู่แล้วนะครับนอกบ้านก็ดีในบ้านก็โอเคแล้วก็มีตัวเจ็บตัวแสบอยู่เยอะแยะมากมายอย่างวิซ่าอย่างเอ็มบัวโมนะครับแต่ทางสื่ออังกฤษเนี่ยเชื่อว่าเกมนัดนี้เชลซีจะเอาตัวรอดได้ได้ความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าจากนัดที่เฉือนเอาชนะสเปอร์นะครับแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานะที่ดีสำหรับการจบในพื้นที่ที่ไปเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับดังนั้น สื่ออังกฤษ ซื้อเชลซีครับคือเชื่อว่าเชลซีจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ทีนี้ไปดูคู่ที่สองครับของวันอาทิตย์ คู่ที่สองครับที่กระท่อมน้อยฟูแล่มฟูแล่มเปิดบ้านรับมือลิเวอร์พูลครับ ฟูแล่มเปิดบ้านเจอจ่าฝูงลิเวอร์พูลแน่นอนครับ สื่ออังกฤษตอนนี้โฟกัสไปที่การทำงานของกุนซืออาร์เนอร์ and the gang แน่นอนครับแปดนัดสุดท้าย ของลิเวอร์พูลเนี่ย พวกเขาไม่ต้องไปสนใจอาร์เซนอลสนใจตัวเอง แปดนัดสุดท้ายขอชนะสี่กับอีกหนึ่งแต้ม เพียงพอต่อการแต้มขาด ยกเว้นว่าอาร์เซนอลสะดุดเอง ยิ่งถ้าหากวันเสาร์อาร์เซนอลสะดุดที่กูดิสันพาร์คโอ้โหบอกเลยว่าลิเวอร์พูลยิ้มที่มุมปากแน่ๆ และแม้ว่าการมาเยือนครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าฟูแล่มเองก็ต้องการที่จะ เรียกศรัทธาคืนมา จากในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันสามวันสิบวันป่วยนะครับ แต่ทีนี้ต้องยอมรับเลยว่าด้วยคุณภาพนักเตะเนี่ย เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าแล้วเกมนัดนี้ให้สังเกตเลยว่า กุนซืออาร์เนอร์กับลูกน้อง จะมีความระมัดระวังตัวกันมากขึ้น จะไม่ผลีผามไม่บุ่มบ่าม ไม่ดูมั่นใจในตัวเองเกินไปนะครับอยู่ในความพอดี คือนับจากนี้เป็นต้นไปเราจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลของซืออาร์เนอร์นั้น จะเป็นลิเวอร์พูลที่ ตั้งใจมากขึ้น เล่นกันละเอียดมากขึ้นระวังตัวกันมากขึ้นเกมรับมีความเข้มข้นมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ อาจจะต้องมองต่อก็คือ โอกาสของโมซาลาห์จะมีเพิ่มมากกว่าเดิมไหมหรือว่าจะเงียบต่อเป็นสี่เกมติดต่อกันรวมถึงการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะต้องบอกว่าในช่วงหลังๆเนี่ยลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้ค่อนข้างน้อยกว่าเดิมนะครับก็มันมีผลพวงมาจากสภาพร่างกายของตัวนักเตะมีอาการล้าถามหารวมถึงคุณภาพเชิงลึกที่ไม่ได้ใหญ่และก็ยาว เท่ากับทีมอื่นๆก็มีผลรวมถึงในเรื่องของ ตัวผู้เล่นบางคนหายไปการสร้างโอกาสการ create งานการเติมมิติเนี่ยมันก็ขาดหายไปด้วยอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์พอหายไปปุ๊บเนี่ยโมซาลาห์เงียบทันที เกมนัดนี้เชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์จะไม่ใช้เคอร์ติสโจนเหมือนในเกมที่เจอกับทางเอเวอร์ตันนะครับเพราะเขาต้องการความมั่นคงในเกมรับซึ่งก็น่าจะเป็นทางด้านของคอนเนอร์แบดลีย์ที่จะมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา เซนเตอร์เป็นชุดเดิมแบ็คซ้ายเป็นรอบโบตรงกลางก็เป็นเดิมๆเลยครับ ไรอันกาเฟนแบ็กอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์มีโซโบนครวิ่งไล่ขวาเป็นโมซาร่าซ้ายคือลุยดิอาสและข้างหน้าเป็นโชต้าที่กลับมายิงใน นัดล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตัน นะครับ จะเห็นในเรื่องของ ความละเอียดในการเล่นความรอบคอบในการเล่นและก็แน่นอนครับ เราอาจจะได้เห็นการปิดเกมที่เร็ว จากกุนซืออาร์เนอร์และทีมงาน นะครับหลังๆนี่เขาไม่บุ่มบามละเขาไม่ไม่ฮึกเหิมเกินไปละประตูนำคู่แข่งแค่ลูกเดียวก็จริงแต่จะเลือกมาปิดเกมมากกว่า เลือกที่จะเอาเพิ่มนะครับ สื่ออังกฤษบอกว่า ฟูแล่มเล่นในบ้านจริงครับแต่ด้วยคุณภาพภาพรวมเนี่ย ฟูแล่มมียุบ มีสะดุด นะครับมีพลาดกันเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย จะทำในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือไม่นั่นคือการสร้างโอกาสและการยิงประตูให้เหนือกว่า ทาง ฟูแล่มเกมนี้อาจจะได้เห็นการกลับมาเปรี้ยงปร้างของโมซาลาห์ก็ได้บางทีเขาอาจเขาเรียกว่าเป็นบอลอั้น แล้วก็มาระเบิดในเกมนัดนี้ และเป็นการระเบิดที่ถูกที่ถูกเวลานะครับรวมถึงดิโก้โชต้า ที่ต้องยอมรับเลยว่าการยิงประตูลูกสนะนั้นเกมกับทางเอเวอร์ตันมันคือการเรียกความมั่นใจให้กับตัวเขาอย่างแท้จริง นะครับดังนั้นสื่ออังกฤษบอกลิเวอร์พูลไม่พลาด นะครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ สมบูรณ์แบบหรือว่าสวยงามไหลลื่นแต่มันจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นกันอย่างตั้งใจเพื่อเอาผลลัพธ์ที่ต้องการ ก็ฟันธงเอาไว้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับทีนี้ไปดูประเด็นที่สาม ที่เล้าไก่บ้านของสเปอร์สเปอร์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันสิ่งที่สื่อจับตาครับคือนักเตะ จะมีแรงฮึดไหม มีแรงฮึกเหิมไหมนะครับคือช่วงนี้แผ่วเหลือเกินสำหรับสเปอร์ดูจะไม่ค่อยมีสมาธิกับการเล่นในเกมลีกสักเท่าไหร่รวมถึงจะไม่ค่อยมีพลังอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ใจเนี่ยลอยไปอยู่ที่ยูโรปาลีกแล้วเป็นรายการเดียวที่พวกเขา มีลุ้น และเกมนี้ถ้าหากว่าสเปอร์เนี่ยยังเล่นเตาะแตะยังเล่นแบบเหยาะแยะไม่เต็มที่ไม่ตั้งใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสโดนเซาแธมป์ตันเล่นงานและยิ่งถ้าหากว่าเซาแธมป์ตันเล่นงานสเปอร์ก็แพ้เพิ่มพอแพ้เพิ่มปุ๊บเนี่ยความมั่นใจมันก็ถูกบั่นทอนถูกต้องไหมครับดังนั้นนี่คือเกมที่แอนสปอตเตโคกลูต้องตบสติลูกทีม บอกว่าเฮ้ยมึงผ่อนไม่ได้ ต่อให้ว่าเกมยูโรปาลีกยังไม่มาแต่มึงต้องเอาชนะนัดนี้ก่อนเพื่อความมั่นใจของทีมเพื่อรักษาโมเมนตัมให้ได้จะมาแพ้พร่ำเพรื่อแบบนี้มันยอมรับไม่ได้ แฟนสเปอร์ไม่ชอบความพ่ายแพ้และนี่คือเกมที่เจอกับเซาแธมป์ตันมึงต้องชนะสถานเดียวและต้องชนะให้สวยด้วย นะครับ ดังนั้นเกมนัดนี้สื่อบอกว่าสเปอร์ จะระบายทุกอย่างที่พวกเขาอัดอั้นลงมาในเกมกับเซาแธมป์ตัน และจะเป็นเกมที่สเปอร์ เล่นได้ดี และยิงขาด เพราะว่าเซาแธมป์ตัน ไปแล้วครับ ใจลอยไปอยู่ช่วงซัมเมอร์ช่วง holiday เรียบร้อยมีโอกาสที่สเปอร์จะชนะ สองศูนย์ ขึ้นนะครับทีนี้ไปดูประเด็นที่สี่ครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีเจอกับเรือยูไนเต็ดเจอกับซิตี้โอ้โหเกมนี้สนุกอย่างแน่นอน เกมนี้นะครับ ต้องมาดูความตั้งใจของยูไนเต็ดแล้วนะครับจะคล้ายๆกับทางสเปอร์เลยที่ใจเนี่ยลอยไปอยู่ที่ยูโรปาลีกแต่นี่คือเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้และคุณเล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์ปีศาจแดงของตัวเองคุณจะปล่อยให้แมนซิตี้มาบุกเอาชนะแบบสบายๆได้อย่างไรถูกต้องไหมครับรูเบน อโมริมต้อง ทำให้ทีมให้กลายเป็นทีมที่ดีให้ได้ต้องปลุกเร้า ความตั้งใจรวมถึงความฮึกเหิมภายในทีมให้ได้สร้างบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวที่ยอดเยี่ยมให้ได้แล้วต้อง กำชับกำชาลูกทีมว่านี่คือแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เป็นดาร์บี้ที่มีศักดิ์ศรีค้ำคอ และต้องชนะ ถ้าชนะปุ๊บเนี่ย ทีมจะอยู่ในเส้นทางที่ดี และรวมถึงทีมจะได้ความศรัทธาจากแฟนบอล แล้วแน่นอนครับโรเบน อโมริมเก้าอี้ก็จะไม่ต้องร้อนมากนะฮะ แต่สื่อกิจบอกว่าโอ้โห เอาตรงๆช่วงหลังๆแม้ว่าจะฟอร์มดีแต่ภาพรวมมันยังไม่ชัดมากอาจจะดูเหมือนว่าตัวนักเตะเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจในเนื้องานของโค้ชอโมริมแล้วแต่ ความเด็ดขาดมันยังไม่มากพอรวมถึง passion มันยังหาแบบเต็มร้อยไม่เจอนะครับ ความกระตือรือร้นหายไป ดี เอ็น เอ ของความเป็นผู้ชนะไม่ได้มีกันทุกคนครับ ทีมทีมนี้ยังมีปัญหา ต้องมีการโละทิ้งในช่วงซัมเมอร์ นะครับ ส่วนทางฝั่งของซิตี้ครับมีปัญหาตรงที่ว่าเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์พอไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยความอันตรายลดน้อยถอยลงไปอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่ามันเปิดโอกาสให้โอมาร์ มามุชนะครับได้พิสูจน์ตัวเองว่าในเวลาที่เขาต้องเป็นเบอร์หนึ่งของการทำประตูเนี่ยเขาจะแบกรับภาระตรงนี้ได้หรือไม่และรวมไปถึงบรรดาตัวรุกอย่างซาวินโยอย่างโดกูอย่างฟิลโฟเดนเนี่ย ที่จะต้อง take action แทนที่พี่ใหญ่อย่างเควิน เดบรอยที่ประกาศอำลาทีมไปแล้วเนี่ย จะทำได้หรือไม่นะครับจะมีความเด็ดขาดหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ก็ต้องมาวัดกันในสนาม นะแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยถ้ามองถึงในแง่ของคุณภาพการเล่นณเวลานี้นะครับแมนซิตี้ยังดูดีกว่าแมนยูนะ มันก็ไม่แปลกครับที่สื่ออังกฤษเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเลือกอยู่ฝั่งสีฟ้า ให้เป็นฝั่งที่ มีโอกาสในการได้ชัยชนะมากที่สุด นะครับคือมองว่าเกมนี้ซิตี้ไม่แพ้อย่างแย่ๆ คือการมาเสมอที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับแล้วแนวรับของ แมนยูก็มีโอกาสที่จะโดนความคล่องตัวเทคนิคดีๆ การเล่นอย่างเฉลียวฉลาดของโอมาร์ มามุช ในการทำลายเกมรับ ในวันอาทิตย์นี้ เขาเลือกทางฝั่งสีฟ้าบุกเอาชนะทางฝั่งสีแดงที่หนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่งนะครับปิดท้ายสั้นๆเลสเตอร์เลสเตอร์เจอนิวที่ King Power Stadium นะฮะเลสเตอร์ตอนนี้ กำลังโบกมือลาแล้วนะครับกำลังจะจองศาลาสองครับผมบอกเลยว่าฮึดไม่ขึ้นครับ ทีมมีปัญหาครับรุสเฟนรอยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเจอกับทางนิวคาสเซิลตอนนี้ต้องบอกเลยว่า กระดูกคนละเบอร์ไปแล้วนิวคาสเซิลดูดีกว่าแน่ๆหมัดหนักกว่าแน่ๆนิวคาสเซิลปิดจ็อบได้ครับสำหรับใน Monday Night นั่นคือทั้งหมดครับห้าคู่ทั้งวันอาทิตย์และวันจันทร์คิดเห็นอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ